รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง 0895828134 ทั้งปลีกและส่ง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านกับกระผม สายชล เคหะธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้กับการดำเนินรายการ ที่นำสาระดีมีประโยชน์นะครับมาฝากท่านผู้ชมรายการ วันนี้อีกหนึ่งเคสนะครับหรืออีกหนึ่งแปลง ที่นำมาฝากท่านผู้ชมรายการนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจำนวน10ไร่นะครับเป็น พื้นที่แปลงนานะครับถมดินนะโดยการตักสระแล้วนำดินลงมาถม นะครับทอยลงมาจากด้านบนนะครับ พื้นที่ดินตรงนี้เจ้าของที่นะครับถมดินไปจำนวนทั้งสิ้น 1,241 เที่ยว6ล้อนะครับเต็มแปลง ยกระดับขึ้นมาให้สูงกว่าระดับน้ำในช่วงหน้าฝนนะครับหลีกเลี่ยง พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ปักหลักเพื่อเป็นการตอกมาร์กนะฮะในการปั้นโคกในลำดับต่อไปเพื่อเป็นการจัดแปลงปลูกทุเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น
พื้นที่นี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เรานำมาออกอากาศฝากท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการให้ได้รับทราบกันว่า พื้นที่แปลงนาสามารถ ถมนะครับ เพื่อจัดแปลงปลูกทุเรียนได้ แต่ถ้ากลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีทุนน้อยลงมานะครับก็แนะนำให้เป็นในลักษณะ ยกล่องนะครับ ยกคันคลองยกเป็นครูนะครับเพื่อที่จะ จัดระเบียบแถวในการปลูกทุเรียนได้นะครับ ขอบคุณท่านติดตามชมรายการขอบคุณลูกค้านะครับที่อยู่หลายๆจังหวัดที่ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาหลายสายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดแปลงปลูกทุเรียนนะครับ และหลายๆสายสอบถามถึงเรื่องข้อมูลการรักษาโรคพืชนะครับในทุเรียน วันนี้อีกหนึ่งแปลงพื้นที่ที่เรานำ มาฝากท่านผู้ชมรายการ ผมเคยได้กล่าวไว้ในเทปต้นๆว่า พื้นที่ ที่ติดต่อ ประสานให้ทีมงานของสายชลนะครับไปจัดแปลงปลูกทุเรียน ในเขตพื้นที่จังหวัดใดเราจะนำนะครับเก็บภาพลักษณ์ต่างๆมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมรายการนะครับตามที่ได้สัญญากับท่านไว้นะครับ นี่คือหลักที่ ตอกเป็นมาร์คเพื่อวางนะครับในการสตาร์ทจุดนะครับเพื่อ ให้ ดินที่จะนำมากองและวางให้สูง กว่าพื้นดินที่ถมนะครับในการจัดแปลงปลูกทุเรียน การเตรียมแปลงนะครับเราได้กล่าวไว้กับท่านผู้ชมรายการแล้วนะครับ เราเตรียมแปลงให้เสร็จสมบูรณ์อยู่ในลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นถ้าไม่มีการปั้นโคกก็ ปลูกได้เลยนะครับ แต่ก่อนกระบวนการที่จะปลูกอย่างที่เราได้ กล่าวข้างต้นต้องผ่านการจัดระบบน้ำให้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะในเขตพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะครับ ระบบน้ำ หรือสถานที่กักเก็บน้ำอาจจะไม่เพียงพอต่อการปลูกนะครับ น้ำเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ผมเคยกล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะครับว่าน้ำสำคัญที่สุดกับการหล่อเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นพืชหรือมนุษย์หรือสัตว์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น สาระดีมีประโยชน์จึงเน้นเรื่องความสำคัญทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำโรคพืชนะครับ นำมาฝากท่านผู้ชม พื้นที่แปลงเป็นพื้นที่ทรงยาวนะครับแต่ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จะเยื้องนะครับบานออกด้านข้างฝั่ง ซ้ายมือนะครับที่ อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้คือสาระที่ เรานำมาการจัดร่องนะครับร่องยาวจะต่อเนื่องจากแปลงเก่าและยาวสุด นะครับกับรั้วลวดหนามที่วางไว้นะครับพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ จำกัดขอบเขตนะครับและเป็นพื้นที่ที่มีชาวบ้านนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในเขตพื้นที่ใกล้เคียงทุเรียนจะแพ้สัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์ ขนาดใหญ่นะครับถ้าเขาเข้ามาแล้วมากัดใบหรือมาดึงใบเนี่ยจะทำให้ทุเรียนเรานั้น เหี่ยวเฉาหรือตายได้ง่ายเราจึงได้วางขอบรั้วลวดหนามไว้ให้เป็นสถานที่มาตรฐานและทำให้เป็นแปลงต้นแบบ เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรชาวบ้านที่สนใจนะครับเข้ามาศึกษาดูงานได้ในเขตพื้นที่ครับเพราะฉะนั้นเราจะขอนำพาท่านผู้ชมไปชมพื้นที่แปลง คร่าวๆตามมาเลยครับ
อีกแล้วครับท่าน
ครับ อย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าการ จะปลูกทุเรียนหรือปลูกพืชอื่นๆชนิดใดก็ตามนะครับที่จะจัดเป็นลักษณะ การปลูกในแปลงใหญ่ดิน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะต้องตรวจวัดค่า pH ของดิน ให้มีค่าที่เป็นกลางหรือมีคุณค่าที่เป็นธาตุอาหารอย่างน้อยๆค่ากลางต้องมีไม่ต่ำกว่า 5.2 5.3 5.5 นะครับ ลักษณะค่าของดินที่มีคุณภาพมีคุณค่ามาก นะครับที่เติมด้วยธาตุอาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 6.1 6.2 6.3 ถึง 7 นะครับ 7 นี่เป็นค่าของ pH ที่ สูงที่สุดนะครับธาตุอาหารที่มีค่าที่เป็นค่า pH 6.3 นี่คือมาตรฐานของดินที่มีธาตุอาหารเพียงพอและเหมาะแก่การปลูกพืชที่เป็นพืช เศรษฐกิจเพราะฉะนั้น ความรู้ที่นำมาฝากกลุ่มเกษตรกรที่จะจัดแปลงปลูกทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเริ่มปลูกหรือปลูกแล้วก็ตามนะครับ น้ำดินเป็นสิ่งสำคัญน้ำคือปัจจัยหลักสำคัญแก่การดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืช คนสัตว์สิ่งของต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ผมจึงนำมาฝาก ท่านผู้ชมรายการนะครับที่ติดตามรายการ อยู่ในขณะนี้นะครับการจัดแปลงปลูกทุเรียนมิใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ คนที่มีความรู้ความสามารถคนที่มีกำลังหลัก ปลูกได้หมดครับ ทำได้แต่เพียงแค่ว่าต้นพืชของท่านจะอยู่และคงทนต่อสภาพ ได้หรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับ บุคคลที่เขาจัดให้ท่านนะครับตามกระบวนการนั้นๆ คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถใดๆเลยอยากจะปลูกทุเรียนปลูกได้ครับแต่ท่านมีเงินปลูก แล้วตายอันนั้นก็คือเงินของท่านนะครับแต่การที่เราจัดแปลงปลูกแล้ว ศึกษาหาข้อมูลแล้ว มีข้อมูลอยู่ในความรู้สึกแล้วมีข้อมูลอยู่ในสมองแล้ว ปลูกได้เลยครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้ว ปลูกโดยที่ไม่ต้องไปหาความรู้ความสามารถใดๆเลยรับรองว่าท่านไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น การที่ท่านจัดแปลงปลูก เมื่อท่านมีความสามารถในการที่จะดูแลต้นพืชของท่านแล้ว รับรองได้ว่าท่านจะประสบความสำเร็จ และพบกับ เส้นชัยในการปลูกพืชเศรษฐกิจของท่านแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ รายการเส้นทางเศรษฐีนะครับดำเนินรายการโดยกระผมสายชล เคหะธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สีภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน หมดเวลาลงแล้วนะครับ เราจะนำข้อมูลและสาระดีมาฝากท่านเสมอๆสำหรับท่านที่ติดตามชมรายการสำหรับวันนี้เวลาหมดนะครับจากลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเดอะปลาทูคิทเช่นนะคะ ร้านของเรานะคะนำเสนอเมนูปลาทูค่ะ และเป็นเมนูปลาทูก้างนิ่มนะคะ คุณลูกค้าสามารถทานได้ทั้งก้างโดยที่ไม่ต้องแกะก้างเลยค่ะ เมนูปลาทูทุกเมนูนะคะ เราจะเสิร์ฟทั้งตัวค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมานั่งแกะก้างให้กังวลใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้อีกเช่นกันค่ะ นอกจากเมนูของคาวแล้วนะคะ ก็ยังมีของหวานแล้วก็กาแฟสดพร้อมให้บริการลูกค้าอีกเช่นกันค่ะ หากท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนเส้น 33 นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นถนนเส้นเดิมนะคะ สามารถแวะมาที่ร้านได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจร้านเดอะปลาทูคิทเช่นได้ค่ะ search คำว่าร้านเดอะปลาทูคิทเช่นก็ขึ้นค่ะ หรือไม่ สามารถ search ทาง Google Map ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 089 ค่ะ 9988635 ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางหรือออเดอร์อาหารล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ 0973420785
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น